0 ถึง 100ทำได้ถึง 7.5 วิเท่านั้นเอง
อัตราเร่ง 7.5 วิ
อัตราเร่งนะครับครับ แรงบิดสูงมากครับ
ตอนนี้มีคันเดียว
มีคันเดียวครับ
ในประเทศมีอยู่คันเดียว
<laughs> มีคันเดียวครับ
ของดีมีน้อยนะครับก็ต้องรีบมาจองก่อน
แรงม้าให้กับมอเตอร์ชุดหน้าได้ด้วยแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อได้ด้วยนะครับ
ครับ แล้วรวมเท่าไหร่
ทำให้กำลังแรงม้าสูงสุดสูงถึง304แรงม้า
แรงม้า โอ้ ผมอยู่ที่บูธ Lexus นะครับในปีนี้ที่งาน Motor Expo 2022 นะครับผมอยู่กับน้องพศนะครับวันนี้เดี๋ยวน้องพศมาอธิบายพี่หน่อยว่ารถรุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้
ครับผม ครับ ได้เลยครับ
มันคือรุ่น RX
ครับ
450
H plus ครับ
H Plus
plus ด้วยครับ
โอ้โห นี่คือ model change เลย
Model Change ครับ
ใหม่ล่าสุดเพิ่งออกสดๆร้อนๆที่ญี่ปุ่นด้วย
ใหม่ล่าสุด สดๆร้อนๆที่ญี่ปุ่นครับ เป็น
ยกมาที่นี่เลย
ยกมาที่นี่ครั้งแรกเลยครับ
โอ้โห
มีแค่1 คันเท่านั้นตอนนี้
นะครับ มีคันเดียว
ณ ขณะนี้นะครับ 1 คัน
นะคันนี้ นะครับ
ครับ
มาดูเลยดีกว่าว่ารถคันนี้พิเศษอย่างไรนะครับนี่คือไฮไลท์ของบูธ Lexus ในปีนี้
ครับใช่ครับ
นะครับ ด้านหน้าเป็นไงโอ้โหเปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีการออกแบบเป็น body spindle นะครับ เป็น body เลยทั้ง
Spindle
body เลย
เหมือนกลืนไปเลย
กันชนเป็นกลืนไปเลยฮะซึ่งจะแตกต่างจากโมเดลอื่นๆ
กลืนไปเลย ฮะ
ซึ่งมันจะเป็นคนละชิ้นกันกับตัวตะแกรง
ใช่
แต่ตอนนี้มันจะเป็น body spindle เลยครับผม
ฮะแล้วก็ไฟหน้าเป็นไงอยู่
ครับ ยังเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่นะครับจะสังเกตว่าเป็นลักษณะเหมือนตัว
ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่
L shape
ตัว L shape
ครับ แบบ LED
เป็นไฟหน้า LED
LED ทั้งระบบเลย
ฮะแล้วมีอะไรพิเศษไหมระบบไฟหน้า
ระบบไฟหน้าตัวนี้มีความพิเศษตรงที่มันมีความฉลาดอัจฉริยะเพิ่มมากขึ้น มันจะสามารถปรับไฟสูงได้แบบอัตโนมัติในเวลา
อัตโนมัติ
ตอนกลางคืนนะครับยกไฟสูงขึ้นได้เอง
ตอนกลางคืน
แล้วก็ตัดไฟต่ำได้เองนะครับ แล้วตัวไฟตัวนี้มันจะสามารถจับได้ถึงขั้นจักรยาน คนเดินเท้า
จักรยาน คนเดิน
มอเตอร์ไซค์จะจับได้
อ๋อ
มันจะสามารถปรับดับไฟสูงไฟต่ำของมันได้แบบอัจฉริยะเพิ่มมากขึ้นครับ
อ๋อก็คือไม่ไปจับทำความรำคาญให้
ใช่
คน
ให้กับเพื่อนร่วมทางทั้งรถและก็ทั้งจักรยานมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่ ฮะ
นะครับ
แล้วตรงนี้มีช่องอะไรไหมเนี่ย
จะเป็นแค่ตัวดักลมเข้าไประบายตัวจานเบรกเท่านั้นครับ
อ๋อระบายจานเบรกนะครับโอ้โหแต่
ครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ แต่ว่าจะเห็นตรงไฟตรงมุมเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ข้างๆกับ fog lamp ซึ่ง fog lamp ของเราก็จะเป็นแบบไฟ
ฮะ
LED ด้วยใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเผื่อทางคุณแมนสังเกตเห็นเนี่ยจะมีไฟเล็กๆ
ฮะ
ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เราจะเรียกว่าไฟ cornering lamp
cornering
cornering lamp ตัวนี้จะติดขึ้นเฉพาะเวลาที่เรา
อ๋อ เวลาเลี้ยว
เลี้ยว แล้วเปิดไฟเลี้ยวมันจะยิงสว่างเพิ่มมากขึ้นให้มุม
ให้มุม
ในการเลี้ยวสว่างเพิ่มมากขึ้นครับ
เห็นชัด นะครับตรงนี้ก็เป็นเรดาร์ป่ะ
มีความพิเศษเพิ่มมากขึ้นเป็นเรดาร์ครับเป็นเรดาร์
มีเรดาร์ที่โลโก้เลยนะ
ใช่ครับเป็นเรดาร์ที่โลโก้
แล้วก็มีกล้องหน้า
มันจะคอยตรวจจับด้านหน้าเวลาเรามีอะไรที่รถมาตัดหน้าจะชะลอเบรกให้เราอัตโนมัติครับ
แล้วก็มีกล้อง
มีกล้องรอบคันในรุ่นนี้จะมีกล้องรอบคันนะครับ
หน้ารอบคัน 360
กับจอแสดงผลขนาดใหม่รุ่นใหญ่กว่าเดิมถึง 14 นิ้วเลยนะครับจอแสดงผลของกล้องรอบคันนะครับ
ใหญ่กว่าเดิม แล้วมีกล้องบนอีกนะ
ใช่ครับกล้องข้างบนด้วยคอยจับสัญญาณตัวรักษาเลน
เป็น
ครับ lane tracing alert เวลาเราขับออกนอกเลน
อ๋อ เอา
กล้องตัวนี้จะคอยจับ
จับ
ไม่ให้เราออกนอกเลนนะครับแล้วจะดึงรถกลับเข้ามาในเลนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยครับ
ครับอ่ะมาดูล้อกันบ้างโอ้โหล้อนี่ใหญ่เลยนะครับ
ครับไซส์ใหม่ล่าสุด
เป็น ไซส์เท่าไหร่ฮะ
21 นิ้วครับในรุ่นตัวท็อป
21
ในรุ่นตัวนี้เรามี2ไซส์นะครับตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่19
ครับ
นิ้ว ในตัวเริ่มต้นนะครับตัวรุ่นท็อปเราได้ถึง21 นิ้วเลย
นี่21 นิ้วนะครับเป็น
ครับ
Bridgestone
พร้อมกับยาง run flat
มาเป็น run flat
มาพร้อมยาง run flat
ครับกระจกมองข้างเป็นไง
ครับ
shape เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับเชฟเหมือนเดิมจะวางไว้บริเวณ
เหมือนเดิม
ประตูรถนะครับเพื่ออากาศพลศาสตร์เพื่อให้อากาศวิ่งผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็ลดจุดบอดจุดอับเวลาเราเลี้ยว
นี่ไหล ครับ เวลามอง
ใช่ครับจะสังเกตว่าถ้าเผื่อเราเอากระจกไปติดตรงนี้มันก็ทำให้ตรงนี้ทึบ
มองไม่เห็น
เวลาเราจะเลี้ยวโค้งหรือว่าเปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ยตรงนี้จะเกิดจุดบอดจากเสา
บัง ใช่
A ค่อนข้างสูงตรงนี้ก็จะลดจุดอับจุดบอดสายตาไปด้วยในตัวนะครับ
ใช่ ถัดมาครับที่เปิดประตูเปลี่ยนไป
ครับ เปลี่ยนไปครับ
เดิมนี่ต้องดึงมันจะเป็นเหมือนสลักดึงแต่อันนี้เป็นปุ่ม
ใช่ครับ ครับผม เป็นแบบปุ่มกด
มีปุ่มอยู่ด้านหลัง
เป็นกลอน
เป็นกลอนไฟฟ้า
ไฟฟ้านะฮะเราจะเรียกว่าประตูแบบ ELAT
เนี่ยกดปึ๊บนี่นะ
รุ่นใหม่ ครับกดปุ่มแล้วก็
กดเปิดสลักเฉยๆ
ดึงครับผม
คือไอ้ที่เนี่ยมันจะไม่ได้ยื่นออกมา
ไม่มีครับสอดคล้องกับด้านในนะครับด้านในเองก็จะเป็นแบบกลอนแบบกดเช่นกันครับ
กดเช่นกัน
แล้วก็กดแล้วก็ผลักออกไปจะไม่มีตัวให้เรามาดึง
เป็นรุ่นใหม่ละ
เหมือนรุ่นก่อนๆนะครับเป็นรุ่นใหม่
เพราะรุ่นใหม่ ประตูไม่โดดนะประตูแบบปิดแบบใช้แรงดัน
ครับครับ
นะครับอ่ะล้อหลังเป็นไงยางใหญ่กว่าหรือเปล่า
เท่ากันทั้งหมด4ล้อครับผมเท่ากันทั้งหมด4 ล้อเพื่อความง่ายในการดูแลรักษา
เท่ากันนะครับเพื่อความง่าย ในการ ดูแลนะครับอันนี้ต้องกด
ด้านนี้จะเป็นช่องน้ำมันต้องเปิดจากด้านในรถนะครับ
น้ำมัน ต้องกระเด้งจากในรถ
ครับเป็นน้ำมันซึ่งเรามี3ระบบเป็น น้ำมันกับไฮบริดใช่ไหมครับส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นช่องสำหรับ plug in
Plug-in Hybrid
ครับผม
โอ้แต่ตรงนี้ดูเส้นก่อน
ครับ
แม่เส้นนี่ นะพริ้วมาก
ครับ
เนี่ยฟ้าบอันนี้ คือ สวยงามนะครับ trim ตรงนี้
ครับ
คือแปลกตาเลยไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่นอ่ะดูแล้วอ่ะ
ครับ
นะฮะมีความ
เป็นเชฟ ให้มันดูลาดเอียงลงมานะครับ
สวยงามฮะไฟด้านหลังนะครับก็ต่อมาโอ้ยาวเลย
ไฟด้าน ครับไฟด้านหลังก็จะเป็นแบบ
มาดูไฟด้านหลัง
LED เส้นเดียว
เส้นเดียว
ครับ
ยาวเลย
ตลอดแนวท้ายรถเลยแล้วก็
ก็คือรถรุ่นใหม่นั่นเอง
ที่สังเกตอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่เปลี่ยนไปชัดเจนก็คือตัวสัญลักษณ์โลโก้ <laughs> สัญลักษณ์โลโก้
สัญลักษณ์เปลี่ยนไป นะครับเป็นตัวหนังสือละนะครับ
ก็จะไม่ใช่ตัว L เป็นตัวหนังสือแบบใหม่นะครับ
ฝาท้ายฮะไฟฟ้า
ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าพร้อม kick sensor
kick sensor มาแน่นอนนะครับ
ครับ
ด้านล่าง
ฝาท้าย trunk ขนาดใหญ่
มีที่เก็บ
ช่องเก็บของ รวมถึงมีตัวปรับเบาะใช่ครับที่คุณแมนกำลังชี้อยู่ตรงนั้นเป็นตัว
นี่ พับเบาะ
ปรับเบาะไฟฟ้าจากด้านท้ายนะครับ
ไฟฟ้าป่ะไฟฟ้าครับนี่ตรงนี้
เราสามารถที่จะ เพิ่มพื้นที่
กดพับไปได้เลย
ครับปลดพับได้เลยเพิ่มพื้นที่สำหรับใช้สอยขนของสัมภาระจากด้านท้ายได้เองเลย นะครับเบาะด้าน
นี่กดได้เลยป่ะเนี่ย
กดได้เลยครับคุณแมนลองกดได้เลยครับ
ลองดูนะลองดูนะ เดี๋ยวไอ้นี่จะพับนะ นี่สองอันเลยนะ
แยกซ้ายขวาแยกซ้ายขวาครับ
แยกซ้ายขวาด้วยนะครับ ไอ้กดลงนะ นี่ นะครับ
จริงๆมันจะแยกชิ้นกันนะครับแยกซ้ายแยกขวา
แยกชิ้นแยกชิ้นแต่นี่กดพร้อมกัน ป๊าบลงไปแต่ขึ้นนี่ขึ้นก็ได้ใช่ไหม
ก็สามารถกดขึ้นได้เช่นกันครับผมทั้งขึ้นแล้วก็ทั้งลง
ดูขึ้นครับ นี่ขึ้นซ้ายนะครับ กดทีละปุ่มนะฮะ นี่ สะดวกสบายครับ
สะดวกสบายครับและการทำงานของเขาเนี่ยนุ่มนวลมาก
นุ่มนวล
เงียบ
นุ่มนวลนะครับ แต่ไอ้ ที่เข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันจะบังไหม
บังสัมภาระ ไม่บังครับผม
เพราะไอ้ปิดเปิดอย่างเงี้ยบางทีเข็มขัดชอบแบบไป หลุดอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อไม่บังครับไม่บังครับเขาจะ
ไม่บังนะอันนี้ก็จะมีตัวยึด
หามีตัวล็อกไว้ที่เสาสุดท้าย
อันนี้ก็จะมีปิดและปิดล็อกด้วย
แล้วก็ปิดล็อกด้วย
มีเสียงด้วยนะครับ
มีเสียงด้วย ตัวฝาท้ายเองก็ปิดแบบนิ่มนวล
ด้านล่างมีท่อเสียป่ะ
ด้านล่างใช่ไหมครับไม่มีครับ
นี่
เขาจะไม่ได้โชว์เขาอาจจะมีนะครับแต่ว่าที่กันชนท้ายเนี่ยเขาจะไม่ได้เจาะช่องเหมือนรถทั่วๆไป
มีท่อเสีย สองท่อ
เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของรถไฮบริด Lexus อยู่แล้วนะครับ
แล้วตัวนี้
มาอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับเป็น
เติมเป็นอะไร
plug-in ตัวปลั๊กนะครับ
DC ได้ป่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่ DC ครับเป็น AC แบบ
ไม่ใช่ DC เป็น AC อย่างเดียว
Type 2 แบบยุโรปนะครับตัว
ไอทู
plug-in ของเราตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 18 กิโลวัตต์วิ่งได้ไฟฟ้าเพียวเนี่ย 85 กิโลเมตร
85 กิโลเมตร
ด้วยความเร็วสูงสุด 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ตั
ไม่ตัด
ดนะครับ ซึ่งถือว่าก็
คือเราก็จะใช้ไฟให้หมดเลย
ให้หมดเลยความเร็วได้สูงด้วย โหมด
โหมดมันก็มีชาร์จกลับได้ด้วย
มีด้วยครับเราสามารถเลือกโหมดได้ว่าจะให้เป็น
มีด้วย
automatic
ฮะ
ระหว่าง EV กับ Hybrid นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบ Hybrid ก็ได้ รวมถึงเราสามารถเปลี่ยนโหมดให้เป็นระบบ Charging Mode ก็ได้
ก็ได้
นะเมื่อไฟฟ้า EV เราหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถเข้าสู่โหมด Charging Mode ได้ ตัวรถเขาก็จะชาร์จตัวเขาเองนะครับ
ครับ ดูภายในกันนิดนึงครับ
ครับผม
เบาะหลังครับ
ภายในเนี่ยนะครับเราจะมีการ ปรับเพิ่มพื้นที่
ฮะ
ใช้สอยนะครับ ในเรื่องของความลึกก็คือฐานล้อนั่นเองทำให้ทางคุณแม่เนี่ย
ความลึก ฐานล้อยาวขึ้น
ยาวขึ้นครับทำให้คุณแม่เนี่ยมี legroom ตรงนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับยาวกว่ารุ่นที่แล้วถึง
เนี่ยโหเหลือ ฮะ
3 เซนนะครับ
3 เซน
ส่วนทางด้านข้างเราก็กว้างออกอีกเล็กน้อยนะครับ
ฮะ
ประมาณ 2 เซน
ฮะ
โดยรวมแล้วห้องโดยสารภายในเนี่ยเราจะมีความโอโถงกว้างขวางขึ้นกว่ารุ่นที่แล้ว แล้วก็อย่างเมื่อสักครู่ที่คุณแมนลองปรับตัวเบาะ
มี armrest
เอนเนี่ยนะครับ เราสามารถปรับเอนได้เช่นกัน
อ๋อเบาะเอนได้ด้วย
ครับ
นี่
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรถรุ่นนี้ของเรานะครับ
เอนได้
ซึ่งสามารถปรับเป็นไฟฟ้า
เอนได้มากขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะ
ได้ใช่ใช่ใช่เพราะรถเรากว้างขวางขึ้น
เนี่ยเอนได้มากขึ้น
มุมของการปรับเอนนอนเนี่ยก็จะ
เนี่ย
เอนได้องศาเยอะขึ้น
นี่
อันนี้คือ standard
นั่นดา
แล้วก็เอนนอน
นี่นะครับตัวนี้ armrest
เรียกว่าสบายทุก การเดินทางครับ
มีที่ใส่แก้วนะครับ มีที่ใส่ของ นะฮะมีแอร์หลัง
อีกหนึ่งจุดนะครับแอร์สามารถปรับเป็นแอร์3โซนได้ความว่า 3 โซนในที่นี้คุณแมนสามารถปรับโซนนี้เป็นของตัวเราเองได้เลยควบคุมอุณหภูมิ
3 โซนได้ อ๋อ ฮะ
ตามความต้องการมีจอมอนิเตอร์ LCD เล็กๆ บอกอุณหภูมิให้เราเห็นใช่ไหมฮะ
มีจออยู่ ฮะ
แล้วก็จะเห็นว่าจะมีรูปเบาะลมร้อนกับลมเย็นใช่
ก็อุ่น
เราสามารถปรับเองได้เลยทั้งซ้ายและก็ขวาได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็น
3 ระดับ ร้อนเย็นด้วย
ครับ
นะ
แล้วก็
มีชาร์จ
มีปลั๊กชาร์จให้ทุกที่นั่งเป็นแบบ Type C
USB-C และเบาะหน้า
ครับ
สามารถปรับได้จากตรงนี้ด้วย
ได้ด้วย
นะปุ่มอย่างนี้
สำหรับผู้บริหารได้ด้วยครับ
ได้
ในกรณีที่
ลง
ไม่มีผู้โดยสารนั่งตอนหน้าซ้ายครับ
แล้วก็ซันรูฟนะครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับ
พาโนรามิก
เราให้หลังคา Panoramic Glass Roof เต็มบานเลย
เต็มบาน
นะครับแล้วก็มีที่บังปิด
นะฮะ
กันความร้อนได้ด้วยนะครับ
มีม่านด้วย นะครับเดี๋ยวไปดูเบาะหน้าครับเอาครับมาดูภายในกันบ้างนะฮะเริ่มจากแผงประตูก่อนเลย
เชิญครับ ครับผม
Lexus นี่แบบ ละเมียดละไมเหลือเกินกับแผงประตูเนี่ย
ใช่ครับ ก็ในรุ่นใหม่ตอนนี้เราก็มีการปรับปรุงโฉม
มีอะไรบ้าง มีลวดลาย
นะฮะอย่างเห็นได้ชัด
โอ้โห
ตรงนี้เราจะบุด้วยหนัง Alcantara นะครับ
คันทาร่า
แล้วก็ปั๊มขึ้นลาย จะเห็นว่ามันจะมีริ้วรอยมีลายนะครับ
มีเส้น
ครับ
<coughs> แล้วตรงนี้
วัตถุประสงค์ตรงนี้ที่เขามีลายเนี่ยนะครับ เพื่อที่พอเวลาเรามีแสงไฟมาตกกระทบเนี่ย มันจะเป็นเส้นเป็นริ้วเป็นรอยสวยงามมากครับให้มันตกกระทบตามเส้นสาย
อันนี้เป็น soft touch
ทั้งหมดครับจะเป็น soft touch ทั้งหมด
นะ นี่ปุ่มเปิดประตูอยู่ตรงนี้
ครับ เป็นปุ่ม
ปุ่มไฟฟ้ากดล็อกไฟฟ้า
ฮะ
สลักกดสลัก
ครับ
นะ นี่มีที่วางของ
ทุกที่นั่งจะสังเกตว่าจะมีที่วางขวดหรือวางแก้วน้ำได้ทุกที่นั่งนะครับสำหรับการเดินทาง
ไฟ เครื่องเสียง
เครื่องเสียงครับจะมีทั้งหมด 12 ลำโพง
12 ลำโพง
ใช่ครับ เป็น Lexus Premium Audio ครับ
ไม่ใช่ <laughs> Mark ไม่ใช่ Mark Levinson
<laughs> ยังครับในรุ่นนี้เรายังไม่ได้ใส่
รุ่นนี้ไม่มี
Mark Levinson ให้ครับ แต่ว่าถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับผม 12 ลำโพงแล้วให้ลำโพงเยอะทีเดียวครับ
เบาะไฟฟ้าคู่หน้า
เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ
เอ้ยหลังก็ไฟฟ้า
คู่หลังก็ไฟฟ้า แต่ตัวทางด้าน driver เราจะมีตัว Memory
Memory นี่
ได้ด้วยนะครับนี่
กี่จุด
3 ตำแหน่ง
3 ตำแหน่ง
ครับ เฉพาะตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับ
3 คน
ในส่วนอื่นๆก็ปรับไฟฟ้าแต่ว่าไม่มีหน่วยความจำ
ไม่มี Memory
ครับผม
นะครับ พวงมาลัย
ครับ
ใหม่ไหม
พวงมาลัยจะเป็นแบบ
หรือว่า
หุ้มหนัง มีการปรับให้มันกระชับขึ้นครับไม่วงไม่ใหญ่กว่าเดิม
รับขึ้น
วงมันจะมีความกระชับเพิ่มมากขึ้น แล้วสังเกตเวลาเราจับเนี่ยนะฮะมันจะพอดีข้อมือ กับคนเอเชียเพิ่มมากขึ้นนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะมีหุ้มหนัง แล้วก็กึ่งไม้จะเห็นว่าตรงนี้เราจะมีการแซมเป็นสี
ไม้ นี่ไม้
เป็นไม้นะฮะ
นะครับนี่ด้วย
ครับ
เป็นไม้
ดีไซน์แบบใหม่สปอร์ตขึ้น
สวยสวย
เป็นแบบ 3 ก้านสปอร์ตนะครับ หลังแป้นพวงมาลัยเราจะมีตัว
แพโด
paddle shift เปลี่ยนเกียร์หลังแป้นพวงมาลัยให้ด้วย
พวงมาลัยปรับขึ้นลง
ปรับขึ้นลง
เข้าออกได้ด้วยไฟฟ้า
เป็นแบบไฟฟ้าครับผม
เนี่ยปุ่มอยู่นี่ นะ แล้วก็
ตำแหน่งของตัวคนขับรถ จะมีตัว Head Up Display ขนาดใหญ่
Head up display
นะครับ
สำหรับกุญแจของรถรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ทันสมัย
ทันสมัยขึ้นครับ เราจะมี
เป็นคีย์การ์ด
คีย์การ์ดให้ทุกรุ่นนะครับ แต่กุญแจธรรมดาเราก็ยังคงมีให้อยู่นะครับ
ก็ยังมีอยู่
แต่ ตัวนี้เราก็จะให้เป็น
ต้องวางที่ไหน ไม่ต้องวาง
จริงๆแล้วเราก็พก
พกไว้เลย
ใส่ในเสื้อสูทได้เลยกระเป๋าได้เลยนะครับ
แล้วกดนี่ได้ไม่ต้องเหยียบ
ครับ ไม่ต้องเหยียบครับ
ไม่เหยียบนะกดปั๊บ
2 ครั้งครับผม
สองครั้ง ไฟจะขึ้นมาหน้าจอเป็นดิจิตอลทั้งหมด
ดิจิตอลทั้งหมดครับผม
สองอันนี้เป็นกี่นิ้ว
2 หน้าจอ หน้าจอ main เนี่ยนะฮะหน้าจอใหญ่ขนาด 14 นิ้ว
14
แบบสัมผัส touch screen ได้นะครับ
ส่วนด้านนี้เป็น
เป็น TFT
เล็ก เล็กหน่อย
ครับผมเล็กหน่อย
นะครับ
กับก็ประมาณ 8 นิ้วจอนั้นนะครับ ในหน้าจอตัวนี้เรารองรับ Entertainment ได้
เล่นอะไรได้บ้าง
นะครับ รองรับ Apple CarPlay ได้ ซึ่งเหนือกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ ตรงที่มันสามารถรองรับแบบ Wireless ได้เลย
อ๋อ
คุณแม่ไม่ต้องไปเสียบสาย Data แล้วนะครับ
ไม่เสียบสายแล้ว
เป็น CarPlay แบบ
ซิงค์เลย
Bluetooth ได้เลยใช่ซิงค์ได้เลย
บลูทูธได้เลย
Bluetooth ได้เลย นะครับ
ใช้ Apple อยู่ก็
ครับ
สะดวกนะครับ
สามารถเชื่อมต่อ
ตรงนี้เป็นจอเลยเหรอเหมือนคล้ายๆเป็นจอ
เป็นจอ LCD เพื่อบอกตัว
LCD อุณหภูมิ
อุณหภูมิเฉยๆ นะครับ ก็จะเป็นกิมมิคของเขานะครับ
ครับมีช่องแอร์นะครับ
ช่องแอร์
ด้านล่างเป็นอะไรฮะ
ด้านล่างจะเป็นตัวอยู่ตรงนี้นะฮะจะมีตัว wireless
Wireless Charge
charge อยู่ในช่อง
ในช่องนี้
หลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ตัวชาร์จให้อีกทั้งแบบ
ได้
Type C แล้วก็แบบ USB
Type C USB A นะครับ
ครับ ก็ยังมีรองรับแบบเดิมอยู่ แล้วก็แบบ Type C แบบรุ่นใหม่นะครับ
เกียร์เป็นเล็กลงเหรอ
เกียร์เล็กลงครับ
เกียร์เล็กลง นะครับ
เกียร์รุ่นนี้เนี่ยเขาก็ได้เรียกว่าต้นแบบมาจากรถสปอร์ต
อืม
ของ Lexus เราไม่ว่าจะเป็นพวก
อ๋อ
LF A L LC จะเป็นหัวเกียร์แบบนี้นะครับ
เกียร์แบบนี้
ใช่ครับ หัวเกียร์แบบนี้เลย
นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีพวก
มาที่ตัวโหมดขับขี่
โหมด มีกี่โหมด
ใช่ ครับผม
แต่สตาร์ทเป็น EV
ตัวนี้จะเป็นตัว Charging Mode Charging Mode เราจำเป็นต้อง
Charging Mode
start รถแน่นอนนะครับ เพราะว่าต้องใช้
อ๋อ
Engine
อ่า
นะครับ เข้าสู่โหมดนี้ได้เราต้องกด
อ่า
hold เอาไว้
อ๋อ
hold เอาไว้มันจะเป็นโหมด Charging นะครับ
อ่า
ส่วนโหมดถัดมาด้านล่างก็จะเป็น EV Mode
EV Mode
หรือว่า HV Mode เป็นแบบ
อ่า
Automatic นะครับ
อ่า
สามารถเลือกได้ให้เขาขับขี่แบบไฟฟ้า หรือจะเป็นแบบไฮบริด
อ่า
ปกติก็ได้ด้วย
แล้วก็
ระบบ brake hold มีให้ครบ
อ่า
ครับ traction control มีให้ครบ รวมถึงตัวนี้นะฮะ จะเป็นตัวขับเคลื่อนตัดเป็น 2 ล้อกับ 4 ล้อ
อ๋ออันนี้เป็นขับสี่ด้วย
ขับ 4 ล้อ all wheel drive
อ๋อ all wheel drive ด้วย
ครับถ้าในกรณีต้องการ แรงบิดที่ล้อหน้านะครับ
อ่า
กรณีที่รถเราติดหลุมติดทรายต่างๆ เราก็สามารถปรับโหมดให้มันขับ 2 ล้อ เพื่อเพิ่ม torque เพิ่มแรงบิดที่ล้อหน้าได้ด้วยโดยการเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับ
อ๋อ อ่า แล้วที่พี่ชอบคืออันนี้
ครับ
ปึ๊บเปิดด้านนี้ของพี่
ครับ
เปิดด้านโพสเปิดอ้าวเปิดได้อีกด้านหนึ่ง
ครับ ครับ
เออนี่แจ๋ว
ก็จะเป็นแบบ
ได้สองด้าน
เปิดเก๊ะแบบ 2 ทาง
สองทาง
สลับทางกันได้นะครับ ย้อนกลับมาในหน้าจอตัวนี้นะฮะ หน้าจอตัวนี้เราสามารถที่จะ command ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ
อืม
แบบสัมผัส
อ่า
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับเปลี่ยนตัว Head Up Display ตรงตำแหน่งของทางคุณแมนนะครับฝั่งนู้น
อ่า
โหมดขับขี่ก็สามารถที่จะปรับโหมดขับขี่ที่หน้าจอสัมผัสได้เหมือนกัน
อ๋อ อ่า ครับ
นะครับ ระบบความปลอดภัยเซตตั้งค่าในหน้าจอได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
รวมถึงตัวของการปรับเปลี่ยนสีของไฟ ambient
อ่า อ่า
นะฮะ เราสามารถเปลี่ยนสีไฟได้ถึง 50 สี
54
เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนสีได้หมดเลยนะครับ
อ่า
ก็ปรับที่หน้าจอตรงนี้
ครับ
ครับ
อ่า
ซึ่งพอเราปรับ แสง ambient มันก็จะไปยิงอยู่ตามที่พรมนะครับ
อ๋อ
ที่พวงมาลัยรวมถึงแผงประตูที่แกะลายไว้ตรงนี้เนี่ยแหละฮะ
อ่า
มันก็จะสะท้อนออกมาด้วยนะครับ
นะครับ นะครับเดี๋ยวเราขอไปดูเครื่องยนต์หน่อยนะครับเครื่องยนต์เปิดตรงนี้นะ
ครับเชิญครับ ใช่ครับ
อ่า โอเคครับไปดูเครื่องยนต์กันเลยครับ
ครับ เชิญครับ
เอาครับมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ
เชิญครับ
นี่คือเครื่องยนต์ใหม่ไหม
เครื่องยนต์ตัวใหม่ครับผม
ตัวใหม่เป็นขนาดเท่าไหร่
เป็นเครื่องยนต์ ขนาด 2.5 ลิตรไฮบริด
2.5 ลิตรไฮบริด
นะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าชุดหลังอีกนะครับเท่ากับว่ารถคันนี้จะมีมอเตอร์ด้วยกันเนี่ย2ชุด
อ่า
ก็คือมอเตอร์ตัวไฮบริด1ชุด
อ่า
แล้วก็มอเตอร์ตัวขับเคลื่อน4ล้ออีก 1 ชุด
อ่า
ซึ่งมอเตอร์ตัวหลังเนี่ยนะฮะจะเพิ่ม แรงม้าให้กับมอเตอร์ชุดหน้าได้ด้วยแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อได้ด้วยนะครับ
ครับ แล้วรวมเท่าไหร่
ทำให้กำลังแรงม้าสูงสุดของรถคันนี้เนี่ยนะฮะรวมทั้งตัวเครื่องยนต์กับมอเตอร์ทั้ง2ตัวเนี่ยสูงถึง304แรงม้า
แรงม้า โอ้
0 ถึง 100ทำได้ถึง 7.5 วิเท่านั้นเอง
อัตราเร่ง 7.5 วิ
อัตราเร่งนะครับครับแรงบิดสูงมาก
แล้วความเร็วสูงสุดอ่ะ
200ครับ200กิโลเมตรครับ
200 นะครับแต่ถ้าไฟฟ้าอย่างเดียว
ได้ถึง
130
ความเร็วสูงสุด135ครับ
135
ใช่ครับแต่ถ้าเกินกว่านั้นก็จะตัดเพียงพอครับเพียงพอครับ
เพียงพอ เพียงพอนะครับ
สบายมาก
แล้วรถมีกี่สีเนี่ย
รถเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด9สีครับ
9 สี
9 สีครับสีนี้สามารถที่จะ
นะครับซึ่งมีกี่รุ่น มี2รุ่น
มี2รุ่น 2 ไทป์1เครื่องยนต์นะครับแบ่งออกเป็น
2 ระดับ
450h Luxury กับ 450h Premium ครับ
ครับ ครับเอาละครับเราก็ดูกันรอบรถนะครับภายนอกภายในเรียบร้อยแล้วอยากทราบราคาครับ
ครับผม ครับผมราคานี้เรามีอยู่กัน2ราคานะครับ
2รุ่น2 ราคา
2 รุ่นแบ่งออกเป็นรุ่น Luxury นะครับราคา 4,640,000 บาทในตัวเริ่มต้น
4,640,000
ครับส่วนคันที่เรา display อยู่รุ่นนี้เป็นรุ่นพรีเมียม
พรีเมียมรุ่นท็อป
อยู่ราคา 5,090,000 บาทเท่านั้นเองครับ
5,900,000 บาทนะครับก็ใครสนใจก็สามารถมาดูรถคันจริงได้ตอนนี้มีคันเดียว
ครับ ครับ มีคันเดียวครับ
ในประเทศมีอยู่คันเดียว
<laughs> มีคันเดียวครับ
นะครับแต่กว่าจะได้รถจองเขานานไหม
ก็
รอนานไหม
อดใจรอนิดนึงนะครับอดใจรอนิดนึงครับเราก็จะพยายามเร่งผลิตส่งมอบ
เห็น
ให้ลูกค้าเร็วที่สุดครับ
อันนี้คือจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
นำเข้ามาญี่ปุ่น 100% เลยครับทั้งคันเลยครับ
ทั้งคันเลย 100%
นำเข้า
นะครับของดีมีน้อยนะครับก็ต้องรีบมาจองก่อน
<laughs> ครับ
ตามเรียกว่า
ครับ
first come first serve อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับใครสนใจก็มาที่งาน Motor Expo ได้นะครับมาเจอกับน้องพจน์นะฮะ
ครับ
ก็จะให้ข้อมูลได้มากกว่านี้อีกนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับตอนนี้ผมป๋าแมนและน้องพจน์ต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ